Interrupt this program. This is a national emergency.
ไม่มันต้องรอให้เราเข้าเกมแบบสองรอบเนี้ยถ้ารอบ
Important instructions will follow.
เดียวบางทีมันยังโหลด map ไม่ติดเนี่ย
อืม
มา
เอาไงต่อลุกเลยปะไม่ทำไมมึงไม่นั่งฝั่งนู้นกันหมดเลยวะ
นั่งโซฟาไง
ไป
ไป กูไปนู่นอ่ะ ไอ้ยกูมีกับดักหนู
เฮ้ยกูได้นี่กูได้นี่
เหมือนกันเหมือนกัน
กูได้กระบองกูได้กระบองมาละ
กระบองเกียร์น่ะ
หนึ่งอันไอ้เหี้ย เจอแค่อันเดียว
เดี๋ยวกูไปเก็บของกันเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมา
เอาเมดคิดไปเยอะนะเว้ย
น้ำอาหารต้องเอาไปด้วยไอ้เหี้ยอันตราย
เออกูเก็บกูตรงเนี้ยอาหารน้ำเยอะ
ได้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  กูไปลองดูในโรงรถก่อนกูบ้านแม่งกว้างด้วยนะไม่ได้บ้านแบบบ้าน
โอ้บ้านกว้างสัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวตู้ในตู้เราหาของอย่างตู้อะ
ตู้อะไรตู้อะไร
ไอ้ตู้
ตู้มันเปิดได้นะตู้อ่ะ
ตู้ยังมีน้ำอยู่ ไม่ใช่
ไม่ทันแล้วไม่ทัน
เฮ้ย
ไม่ทันแล้ว
แล้วไม่ทันแล้วกลับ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 
กูเจอหน้ากากกันแก๊สกูเจอหน้ากากกันแก๊สโอเคกลัว
โอเค กูได้น้ำเต็มเลยสัตว์
โอ้ยเหนื่อยว่ะเหี้ย
ตัวกูแม่งขายน้ำมากไอ้เหี้ยตัวกูแม่ง
คือกูว่านะเว้ย
ที่มาของคำว่าผู้ชายขอยน้อง
กูว่าคนเยอะนั่นดีกว่าวะก็ช่วยเก็บของเยอะๆแต่ว่ากูว่าน่าจะ
อืม
ใช่นะกูนั่งเก็บ
ดูดอาหารกับน้ำเยอะแน่เลยกูว่า
ใช่ใช่ดูดเยอะ เก็บเยอะก็แปลว่าดูดเยอะเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยกูติดใครวะ
เฮ้ย ภาพหายขายขาวดำแล้วไอ้เหี้ย
โยเอ้ยเราจะเอาโหวตมา
เอาโหวตดีกว่าปะ
โหวตแล้วกันนะกูกดเย็ด
เอาโหวตดีกว่า
นี่เข้าใจแล้วโอเคมีน้ำเยอะมากกระป๋อง
ไอ้เหี้ยแล้วมึงดูตัวกูไอ้เหี้ยแล้วแต่
น้ำแม่งเต็มแบบเต็มกล้องเลยเฮีย
หน้าใหญ่มาก ทำไมอกมึงเขียววะ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> มันทะลุเหรอ
แต่ตัวกูไม่เขียวนะ เออน่าจะใช่
แอรี่อกเขียวไอ้เฮีย แล้วก็แต่หนูอยู่ไหนวะนี่เหรอ
เออนี่นี่
แล้วต้องทำไงวะถ้าหนูมาแบบเมื่อกี้เอากระบองฟาดอ่ะเนี่ยกูมีกระบอง
เฮ้ย ไหนไหนไหนเก็บได้ปะอ๋อเก็บได้หลายคน
เฮ้ยเก็บได้เหรอ
แสดงว่ามันมี weapon หลาย
คอ
weapon นะเนี่ยแต่เราได้กระบองมาเนี่ย
<laughs>
วันแรก
เฮ้ยมีเช็คพัดลมด้วยว่ะไอ้เฮียมึงต้องคอยเช็คนั่นเนี่ย
นี่กูเล่นเดดบายอยู่นะ
กิน
อ๋อมีสเปรย์กับดักหนูนี่ไง
อ๋อ player hunger
เนี่ยถ้าเข้าไปดูอ่ะ
อ๋อไอ้นี้ไม่ไอ้นี้มันมีเกรดน้ำแล้วเนี่ยเกรดน้ำแล้วเนี่ย
อันนี้อาบน้ำ
อืม
นี่อาบน้ำปะวะ
แต่ว่ามึงเอ้ยมึงกดอะไรโอ้โห energy โอ้โหโอ้ยไฟหมดไวมาก
ทำเฮียแล้ววะ
เอ้ยต้องลองปิดไฟไหม
ลองปิดดิ ไอ้อันนี้มันเก็บขยะคุณ
นี่คืออะไรวะ
อันนี้
มันเสียอีก
เอาเก็บขยะ
เสีย energy ตั้ง10
มันเสียอีก
โอ้โหเร็วมาก
เดี๋ยวเมื่อกี้มันบอกว่าเราอะไรวะเมื่อกี้มันวันที่สองแล้วมันมี quest แล้วอะไรให้ทำอะไรอ่านดู
เออมีป่ะมีอะไรทำป่ะอ่านให้ฟัง
ไม่เห็นไม่มี
เรื่องเพื่อน
อุ้ยใครขำอ่ะ
ขยะ ทำใครทำอะไร
ขยะอะไรอะไร
เดิมมูทันแรด <laughs> มูทันแรด
เมาเทนเลย
สมอล จะมาจับมันไหมหรือว่าไง
จับดิเฮียรอยเฮีย
กลับดิ
เหี้ยเราใช้แทบไปหมดละสองอันในสัตว์
ทำความสะอาด
เอ้ยกูเก็บขยะอยู่
เอาไอ้เหี้ยพุ่งแย่งกันเหี้ย
โอ้โหโอ้โห gameplay แบบนี้ด้วยเก็บขยะ
เอ้ยเก็บแล้วเก็บแล้วโอเคปูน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 แล้วมึง
โอเค
โอเคไม่มี
เอ้ยทุกคนอาการหนักปะเนี่ย
ไม่
เอ้ยยังอยู่ทรงอยู่
ถ้านอนเขาไม่รู้ด้วยว่าเกมนี้กินแล้วแบบอาหารเต็มหรือเปล่าเก็บจริงๆแล้วอาหารเต็มหรือเปล่า
กูรอให้มันครึ่งหลอด
ไม่รอประมาณสักครึ่งครึ่งหลอดก่อนอุ้ย
เหี้ยแต่วะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เดี๋ยวกูปิดเพลงก่อน กูไม่ห่วงแล้วไฟเราจะลดเหลือครึ่งหลอดแล้ว
สามแล้ว
มีอะไรบ้างมีเมล ไอ
damage speed
ตัวเลื่อยวะเนี่ย
อ๋อมีการชาร์จด้วย
อ๋อ trade ไอ้นี่มัน trade
trade ของนี่มี market ด้วยนะอ๋อนี่โลบา
damage โง่ไม่เอาหรอกเฮีย
นี่ เออ
เนี่ยตอนนี้ไฟเราเต็มแล้วกูไปชาร์จให้แล้ว
ไอ้มึง
อุ้ยอุ้ยทำไมมันมืดวะ
รีบชาร์จจังวะไอ้เฮีย
ไม่ชาร์จมันฟรีท่านถ้าเรากดชาร์จฟรีแต่ว่าถ้าใช้แบตเตอรี่อ่ะจะเสีย
อ๋อ
รีบชาร์จเกิน
เฮ้ย ห้องน้ำรั่ว
เอ้ย เอาน้ำรั่วเอาเจไปซ่อมมากัน
อ๋อโอ้โหเป็นพักเล่นด้วย
โอ้ ยิ่งขี้พุ่ง
<laughs> อย่าพูดดิเฮีย
นี่จะพูดยังไงก็มันอย่างนั้นจริงอ่ะมึงดูขี้ตกใส่
ไม่มันอาจจะเป็นท่อน้ำไงท่อน้ำสนิมไง
แล้วมันพุ่งท่อน้ำเฮียอะไรพุ่งออกมาจากใจชักโครก
ก็แบบสนิมพุ่งขึ้นมาไงเฮีย
เย็บเบ้ยมึงมาช่วยกูหน่อย
อะไร
จริง
อะไรพังอยู่วะ อีเลนฟิลลิ่งคืออะไรวะ อีเจไหวปะเนี่ย
จริง
The wall bro
หึอะไรวะ อะไรพังอยู่วะ
Running your spawn Bodyguard อ๋อไอ้นี่ไม่เอาไม่เอา
เอาได้ละ กล้องช่างแม่ง อะไรเกิดอะไรพังอ่ะ
ไม่รู้
ไอเรื่องโง่นี้ไม่มีใครใช้นะคุณจะลบทิ้งนะ
ลบเลยลบเลย
From view
เออริงฟีลลิ่ง
โอเค
ความรู้สึกเหรอ
ไอ้นี่บอดี้การ์ดไม่จ้างหรอกเปลืองไอ้เหี้ยบอดี้การ์ด
แย่เหรอ
ความรู้สึกเป็นอะไรวะ E A E E R I อ๋อรู้สึกขนลุก อะไรอะถ้าจะไปไหนอะ
เนี่ยมันมีพัดลมฝั่งนั้นมันมีอะไรติดนั่นน่ะเห็นไหม
นะ
อืม
เนี่ย
มึงหนูหนู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยกูทุบอยู่กูตีอยู่กูตีอยู่ตีเอามันบนตีตีตี
เฮ้ย ตัวมันเตรียมมาเตรียมมาเฮ้ยยังไงตายละ เออไอ้ศาสตร์นะ
อ๋อแสดงว่าพัดลมนั้นไม่มีหนูเหรอวะ
ใช่แสดงว่าเราต้องเช็คเราต้องเอาสเปรย์ไปฉีดฉีดฉีด
เดี๋ยวกูซ่อมนี่ก่อน กูจะฟิกด้วยมือตัวเองนะละ
ดู อ๋อนาฬิกาปลุกไม่มีอะไร
โบเคน อะไรพังวะ
บวกเกนไปอะนะ
อ๋อ ท่อน้ำ ไปไปนี่นั่นพัง รู้สึกขนลุกเหรอให้กูทำไงอ่ะ
โอเค อาบน้ำไหมเกี่ยวปะวะ
ไอ้นี่มันโหวตทำไมโหวตไอ้แพ้วะ
มันปิด เว้นปิดห้องใต้ดินเหรอ
เออ ปิดจะปิดไหม
ปิด ปิดก็มาไม่ทันละ อ่า
อะไรอะเห็ดเกิดในบ้านเหรอ
ตอนนี้กูหิวน้ำว่ะ
ถ้าหิวก็กินเลย อ๋อมีเห็ดเนี่ย
ทุกคนนี่หิวกันหมดเลยเนี่ยดูดิ
ทุกคนหิวน้ำไว้เอาน้ำไปคนละขวดไป เดี๋ยวกูดูเช็คก่อนเดี๋ยวกู
อืม เห็ดหายละ
เดี๋ยวนะ กูเลยเดี๋ยวกู เฮ้ยเพิ่มเยอะอยู่นะน้ำขวดหนึ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อที่มันบอกว่าเพราะเรารู้สึกกลัวเมื่อกี้มันมีกล้องแอบถ่ายเราเว้ย
อ๋อ ถ่ายทำไมอยากดูใต้กระโปรงกูเหรอ
อ๋อ
ที่บอกว่าน้ำอะไรนะ
<laughs> มึงไอ้เจเดี๋ยว มึงยังไม่แดกน้ำใช่ไหม
อ่า
ไอ เดี๋ยวมึงรอให้ปลายหลอดเดี๋ยวมึงลองแดกน้ำดูดิกูแดกครึ่งหลอดแล้วมันเต็มเลย
ไอแพรจะแดกน้ำบ่แพรกินบ่
เอ้ยค่อยกินค่อยกินก็ได้ร้อยมันน้อยกว่านี้ก่อน
I disconnect a halo โอ้โห ending diary
อุ้ยแมงสาบ
โอ้ย ทันทัน หลังหลังหลังโอ้ โอ้ยเรามีกล่องพยาบาลเยอะปะเนี่ยดูก่อน เยอะอยู่เยอะอยู่
เนี่ยอืม
เฮ้ยเดี๋ยวกูซ่อมเองอันนี้กูรู้ละกูชำนาญละ
มันมีคนเทรด power field ไอ้ power fit Cover Fit
ไหนวะ
ต้องเสีย toolbox หนึ่งแบตเตอรี่สามคุ้มไหมวะเนี่ย
ไม่คุ้มเลย โอ้แต่ damage ดีกว่าไง
ลบทิ้ง ลบทิ้งไปเถอะไอ้เหี้ยไม่คุ้มว่ะเสียเยอะอยู่ในบ้านเรา เฮ้ยแต่แบตเตอรี่เราชาร์จฟรีไหมเหรอ
ชาร์จฟรีชาร์จฟรี ถ้าท่านกดคำว่าชาร์จละมันเราจะได้แบบ handmade ด้วยตัวเองอะ
โอ้ยเหี้ยไฟช็อต
ตอนนี้เลือดทุกคนครึ่งหลอดไม่ช็อตช็อตจริงหรือว่าช็อต
โอเคได้ละได้ละมึงทำคนเดียวก็พอไอ้เหี้ยมึงอย่าทำหลายคน
ช็อตไฟ ในเกมหรือว่า
<laughs> ช็อตจนกูเลือดกูไหลอะมึงเห็นปะ
มันจะเปลือง med kit ไม่ใช่อะไรอ่ะ
หึอะไรวะ
ตัว
ดีคอนเนตเดอะเมาส์เดอะไทม์คีเจอสปาว
ไอ้เหี้ยอะไรวะ we always keep a house clean นะ
ไอ้เหี้ยหมดมา
ใช้สเปรย์ไหม
เดี๋ยวกูดูท่อระบายก่อนเฮ้ยนี่ไง ไอ้เหี้ยแมงสาบ เฮ้ยหนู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 
ฟิกก่อน เออคุ้มกันกูก่อน
ทีดีทีดี ไง
หนูหนูหนูมันอยู่รูนู้นอยู่รูนู้น
ดูอยู่
ไปไล่มันดิสักคนหนึ่ง
กูว่าเดี๋ยวกูต้องใช้ auto click แล้ว
กูไล่ได้มันได้ไหม
เฮ้ยมึงไอเนี่ยดี
อ่ะได้ได้ได้
หมดยัง
โอเค
คอมเอ้ย
หืม
อ๋ออะไรอ่ะอ่านดิอ่านดิกูขอ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแมลงไอ้สัสอืม
แมลงกำลังกัดตูด
ไอ้เหี้ยขนลุก ทำไมมันขนลุกวะนี่ไงมีอะไรแอบถ่ายไว้น่ะ
มีกล้อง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 
กล้องหากล้อง แมลงกัดกูอยู่ปะ
กูตีอยู่กูตีอยู่
เออกูขอแก้ไว้ก่อน
อู้อู้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแมลงเต็ม หมดเลย
ทำไมเอามาต้องแดงหมดทุกอันเหรอ